คลิปนี้พาทุกคนลุยเดี่ยวไปเที่ยวเมืองริก้าประเทศลัตเวียกัน สาม วัน สอง คืนครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองของยุโรปที่น่าเที่ยวมากๆ ที่นี่มีโซนเมืองเก่าที่สถาปัตยกรรมสวยมาก และบอกเลยว่าผมชอบเมืองนี้มากเพราะว่าค่าเที่ยวมันไม่แพงครับ เป็นอีกหนึ่งเมืองในยุโรปที่ค่าครองชีพไม่แพงเมื่อเทียบกับเมืองต่างๆในยุโรปครับ เดี๋ยวไปติดตามในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนเอ็มพาเที่ยวทริปนี้นะครับพาทุกคนมาอยู่ที่เมืองริก้าประเทศลัตเวียครับเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่สามประเทศที่สองนะครับก็คือก่อนหน้านี้ผมไปที่เนเธอร์แลนด์มานะครับไปสองเมืองก็คือเมืองอัมสเตอร์ดัมแล้วก็เมืองเฮกนะครับแล้วก็บินมาที่เมืองริก้านะครับสำหรับการเดินทางจากสนามบินริก้าเข้าเมืองก็นั่งรถบัสง่ายๆเลยครับสะดวกเดี๋ยวเราไปดูการเดินทางกันครับ
การเดินทางจากสนามบินริก้าเข้าเมืองนะครับ ตัวสนามบินตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองครับ ประมาณไม่เกิน สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ก็จากสนามบินเข้าเมืองเนี่ยก็มีทั้งรถบัสแท็กซี่หรือจะเรียก Bolt ก็ได้ครับ ที่นี่เขาจะใช้แอป Bolt เนาะ ด้านหน้าสนามบินจะมีป้ายรถบัสครับ คนก็จะขึ้นค่อนข้างเยอะเลย สามารถกดตั๋วได้ที่ตู้ได้ครับ สามารถกดตั๋วทั้งรายเที่ยว ตั๋วเที่ยวแบบเหมาวันนะครับ ก็จะเที่ยวกี่วันก็กดที่ตู้ได้เลย จ่ายโดยเงินเหรียญแล้วก็สามารถจ่ายผ่านบัตรได้ครับ
คือตอนแรกที่ผมวางทริปอะครับผมตั้งใจจะไปเก็บประเทศบอลติกให้ครบทั้งสามประเทศนะครับประเทศบอลติกก็จะมีอะไรลิทัวเนียลัตเวียแล้วก็เอสโตเนียนะครับพยายามลงวันแล้วเราก็ดูเรื่องการเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันไม่ได้จริงๆก็เลยต้องตัดลิทัวเนียทิ้งไปนะครับทีนี้ก็เลยจะเก็บได้แค่ลัตเวียแล้วก็เอสโตเนียครับซึ่งต่อไปอ่ะผมก็จะไปเที่ยวเมืองทาลินประเทศเอสโตเนียนะครับผมพาทุกคนมาเที่ยวที่ริก้านะสามวันสองคืนครับทุกคนจริงๆถ้าใครมีเวลาไม่เยอะมาอยู่ที่นี่สักคืนหนึ่งก็ได้ครับเที่ยวสองวันหนึ่งคืนเนี่ยก็น่าจะเก็บที่เที่ยวได้ค่อนข้างเยอะแล้วครับเมืองริก้าก็เป็นเมืองที่เขาบอกว่าสถาปัตยกรรมต่างๆอ่ะสวยงามมากๆก็เลยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเริ่มต้นเที่ยวกันแต่ก่อนอื่นพาไปดูที่พักทริปนี้กันก่อนครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตึกทางเข้าที่พักนะครับที่พักจะอยู่ชั้นสามของตึกนะครับเข้าไปก็ต้องใส่รหัสก่อนแล้วก็ไปนู่นก็มีรหัสประตูอีกทีนึงก็ค่อนข้างปลอดภัยครับพามาดูห้องพักกันครับทริปนี้ผมพักที่
Okay.
ก็ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนโฮสเทลนะครับแต่ก็จะมีห้องส่วนตัวให้เลือกจองด้วยนะครับทริปนี้ผมก็เลยจองมาเป็นห้องส่วนตัวคนหนึ่งนะแต่เหมือนจะห้องเขาจะไม่ว่างนะครับผมก็เลยได้ห้องมาห้องสองคนมาแต่ได้นอนคนเดียวนะก็โอเคไม่มีปัญหาครับก็คือห้องนี้ก็จะมี ตู้มีโต๊ะทำงานด้วยชอบมากมีโต๊ะทำงาน จะได้เปิดคอมนั่งทำงานนะครับ แล้วก็จะเป็นเตียงเตียงเดี่ยวเหมือนเตียงเตียงหออ่ะเอออ่าแต่จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ แล้วก็จะมีห้องครัวด้วยนะครับ เออก็สะดวกดีซื้อของมาทำกับข้าวได้ ที่นี่ก็อยู่ไม่ไกลจากที่เที่ยวเมืองโอทาวด้วยนะ ตรงโอทาวด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็กำลังจะออกไปเที่ยวโดยการเดินนะครับ เพราะว่าจากจุดที่เที่ยวแรกที่จะไปมันห่างจากที่พักอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร ก็เหลียวโอเคเดินไปครับสำหรับการเที่ยวที่นี่ผมมีเวลาเที่ยวประมาณสามวันสองคืนเนาะแต่วันนี้ก็จะหมดวันแล้วแต่จริงๆช่วงนี้มันมืดช้านะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นครับ ก็เลยว่าวันนี้จะทยอยเก็บที่เที่ยวสองที่ก่อนนะ ก็จะ สองถึงสาม ที่ที่จะเดินไปนะ แล้วก็เหมือนแบบชมบรรยากาศก่อน เดี๋ยวคืนนี้จะมานั่งวางแผนเรื่องที่เที่ยวอีกทีนึงนะครับ เพราะว่ามานี้ก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรมากนะ <laughs> ก็ เดี๋ยวไปเริ่มเที่ยวด้วยกันครับที่เมืองริก้า เมืองหลวงของลัตเวียครับ
ก็เดี๋ยวมาอธิบายแผนการเที่ยวกันก่อนครับริก้าเนี่ยก็จะมีโซนเมืองเก่าที่เป็นจุดท่องเที่ยวนะครับหลักๆของเมืองเนาะช่วงวันแรกเนี่ยผมก็จะเที่ยวเก็บโซนฝั่งซ้ายของเมืองเก่าก่อนนะครับอีกวันหนึ่งเนี่ยก็จะไปเที่ยวเก็บโซนฝั่งขวานะครับซึ่งสามารถเดินเที่ยวได้เลยนะครับจากที่พักไปโซนเมืองเก่าเนี่ยก็จะประมาณเก้าร้อยเมตรผมก็สามารถเดินไปได้เลย
และจุดแรกที่ผมพาทุกคนเดินมาจากที่พักนะครับก็คือ Freedom Monument นะครับก็เป็นอนุสาวรีย์ที่เขาสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานรำลึกถึงทหารที่ร่วมในสงครามประกาศอิสรภาพกว่าจะมาเป็นลัตเวียช่วงปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ นั่นเองนะครับซึ่งมันจะตั้งเด่นตระหง่านมากตรงนี้นะครับแล้วก็จะอยู่ใกล้ๆเมืองโซนเมืองเก่าด้วยบริเวณรอบๆก็จะเป็นสวนสาธารณะช่วงที่ผมมานี่ก็คือจัดดอกทิวลิปอะไรเงี้ยสวยงามเลยครับเดี๋ยวพาไปดูกัน ที่ลัตเวียเนี่ยอากาศมันจะอุ่นกว่าตรงเนเธอร์แลนด์นะครับคือตรงเนี้ยอากาศจะประมาณยี่สิบสององศาแต่ที่มาจากเนเธอร์แลนด์เมื่อกี้มันจะสิบแปดองศาครับทุกคน ก็หลังจากที่เดินเดินเที่ยวตรงนี้สักพักนะครับ ก็สังเกตว่า ก็รู้สึกว่าเมืองนี้จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่ครับทุกคนถนนหนทางกว้างดี เหมือนวางผังเมืองไว้ดีไม่เหมือนแบบกับบางเมืองที่แบบถ้าเป็นโซนเมืองเก่าคือถนนเขาจะแคบมากๆเลย มันจะถนนเขาจะเป็นปูแบบเนี้ย ซึ่งส่วนตัวจะไม่ชอบเลยนะ เพราะว่ามันลากกระเป๋ายากเวลาลากกระเป๋า ทุกคนจะบอกว่าที่เที่ยวมันอยู่ใกล้ๆกันมากเลยครับโซนเมืองเก่าก็คือเดินหากันได้หมดเลย เดินมาอีกนิดนึงผมก็เจอเนี่ยครับ House of the Blackhead
แต่ปัจจุบันได้กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งชั้นบนเนี่ยเป็นห้องแกรนด์บอลรูมที่ใช้ในงานสำคัญต่างๆ
ช่วงที่มานี่เขามีแข่งกีฬาเหมือนฮอกกี้พอดีเลยครับ เหมือนน่าจะเป็นกีฬาที่คนในประเทศเขาสนใจนี่แหละนะ ก็เขาจะมีจัดแบบที่ดูให้กลางลานอย่างนี้เลยได้เป็นกีฬาที่คนในประเทศนี้สนใจ ตอนนี้ก็มานั่งกินแมคโดนัลล์ครับทุกคน จะบอกว่าที่เมืองริก้าเนี่ยเอ่อ ของไม่แพงนะแมคโดนัลล์ก็ไม่แพง ถ้าสั่งทั้งเซตอ่ะมันจะประมาณแบบเจ็ดยูโรแปดยูโรประมาณเนี้ยแต่ถ้าที่เมืองอัมสเตอร์ดัมอ่ะเป็นเซตหนึ่งมันจะประมาณสิบเอ็ดยูโรสิบสองยูโรประมาณนี้ แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยร้านฟาสต์ฟู้ดไม่ค่อยเยอะเลยครับ ไม่ไม่เห็นนะเห็นร้านเดียวตอนเนี้ย จากที่เดินเที่ยวมา สองสาม ชั่วโมงเห็นแค่ร้านเดียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าจะมีร้านอื่นอีกหรือเปล่า แต่ร้านนี้ก็คือคนเยอะมาก สวัสดีวันที่สองครับที่ริก้าลัตเวียนะก็วันนี้ก็ตื่นเช้านะครับแต่ออกเที่ยวค่อนข้างสายเพราะว่า คือเรารู้สึกว่าเมื่อวานเก็บที่เที่ยวได้ค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับวันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งของเมื่อวานที่ไม่ได้ไปนะครับแล้วก็จะไปขึ้นบน บนโบสถ์ที่มันจะสามารถชมวิวมุมสูงได้อะซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่สวนระหว่างทางเดินจากที่พักมานะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงแบบดอกไม้บานแล้ววันเนี้ยอากาศอุ่นๆครับทุกคนอากาศแบบไม่ไม่ได้หนาว น่าจะหนาวช่วงเย็นๆแต่ช่วงวันมีแดดเนี่ยก็คืออุ่นๆสบายๆเลยประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศา ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนสุสานจักรยานด้วยตรงเนี้ย อืมสัญลักษณ์จักรยานอะไรสักอย่างตรงนี้ที่เคยอ่านในรีวิวมาแล้วก็ เดินมาเจอโดยบังเอิญซึ่งที่เที่ยวตรงนี้มันก็อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยครับทุกคนก็หาไม่ยากที่เที่ยวสามารถเดินเที่ยวได้เลยบริเวณเมืองเก่าถ้าพักใกล้ๆแถวนี้นะ ก็ตอนนี้พาทุกคนเข้ามาในโบสถ์เซนต์ปีเตอร์นะครับซึ่งเมื่อวานมาแล้วแต่มันเข้าข้างในไม่ได้เพราะว่ามาตอนโบสถ์ปิดโบสถ์ที่นี่ปิดน่าจะประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้ครับ แต่ช่วงนี้มันมืดค่ำเนาะเอ้ยมันมืดประมาณ สามสี่ ทุ่มเมื่อวานมาประมาณสองทุ่มละก็เลยไม่ได้เข้า วันนี้ก็เลยมาเข้าตั้งใจจะไปขึ้นชมวิวมุมสูงของเมืองริก้านะครับใครจะมาชมวิวมุมสูงเนี่ยก็ต้องมาที่นี่เลยครับ อ่ามีค่าขึ้นเก้ายูโรครับ คิดว่าคุ้มแน่นอนต่อบัตรขึ้นนะเพราะว่าเห็นรูปคนอื่นที่รีวิวมานี่ก็คือต้องมาเลยที่นี่นะครับเดี๋ยวขึ้นบันไดตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นบันไดล้วนเลยหรือเปล่าแต่แต่ถ้าบันไดล้วนก็สูงเหมือนกันครับเดี๋ยวไปดูกัน เดินบันไดขึ้นมานิดนึงก็จะเจอลิฟต์ครับดีเลยมีลิฟต์ไม่งั้นแบบ น่าจะเหนื่อย แค่เมื่อกี้เดินประมาณ สองสาม ชั้นก็เหนื่อยแล้วครับแต่ไม่แน่ใจว่าลิฟต์ถึงด้านบนเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องเดินต่อเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้พาทุกคนมาอยู่ด้านบนหอคอยของโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยครับจะบอกว่าต้องขึ้นมาเลยเพราะว่าวิวมันสวยมากทุกคนคุ้มค่าขึ้นมากคือด้านบนก็จะได้เห็นแบบที่เที่ยวในโซนเมืองเก่าหลายๆที่แล้วก็เห็นวิวแม่น้ำ นี่แล้วก็มีสะพานนะครับตรงนั้นก็จะมีตลาดด้วยที่ผมตั้งใจว่าจะไปคือด้านบนนี้มันก็จะมองเห็นที่เที่ยวหลักๆของเมืองทั้งหมดเลยครับเออก็ คือใครจะมาก็มาที่นี่ก่อนได้นะ จะได้มองเห็นภาพรวมของการเที่ยวของว่าแบบต้องเดินไปจุดไหนยังไงอะไรยังไงนะครับ คือโซนเมืองเก่าจริงๆอ่ะก็เดินเที่ยวได้หมดเลย เดินเที่ยวได้หมดเลยเออค่อยๆเดินไปเหนื่อยก็พักอะไรเงี้ย แล้วก็ ที่เที่ยวรอบๆก็อยู่ไม่ไกล ตรงนี้ก็จะมองเห็นแม่น้ำดาวกาวาด้วยนะครับ สะพานมีมีหลายสะพานข้ามมากๆ เมื่อวานจริงๆก็ไปเดินเล่นริมแม่น้ำมาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อนนะครับ ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้มานั่งเล่นชิลๆในสวนสาธารณะของที่นี่นะครับ จะบอกว่าชอบสวนสาธารณะช่วงนี้ของเมืองมาก เพราะว่ามันเหมือนเป็นช่วงที่ต้นไม้เขียวดอกทุ่งหญ้าเขียวแล้วก็มีดอกไม้ด้วยประดับดอกไม้ดอกทิวลิปอะไรเงี้ยสวยมากๆเลยครับ คือแบบชอบมากก็เลยเนี่ยมานั่งชิลๆดูบรรยากาศแล้ววันนี้ก็แบบอากาศดีด้วยนะครับ สวัสดีเช้าวันที่สามที่เมืองริก้าลัตเวียนะครับ ก็วันนี้ผมมีจะย้ายเมืองครับไปที่เมืองทาลินนะ ประเทศเอสโตเนีย ก็เดี๋ยวจะนั่งรถบัสไปประมาณก็ประมาณ เก้าโมงห้าสิบครับ แล้วก็ถึงนู่นประมาณบ่ายสอง ใช้เวลาเดินทางก็จะประมาณสี่ชั่วโมง ซึ่งตอนเนี้ย ตอนเช้าวันเนี้ยผมไม่ได้ออกไปกินข้าวผมก็เลยสั่ง สั่งเป็นข้าวมากินที่ห้องนะครับ แล้วก็เตรียมเตรียมแบบแพ็คไปไว้กินบนรถด้วยนะครับ ก็ ที่เนี่ยเขาก็จะใช้แอปแอป Bolt ครับ ก็สามารถสั่งได้ทั้งอาหารแล้วก็เรียกรถได้ เออ แล้วก็จากนี่ไปสถานีรถบัสที่ผมจะไปขึ้นน่ะ ผมก็จะเรียกรถไปเลยนะครับ ซึ่งเช้าวันนี้จริงๆอ่ะฝนตกด้วยนะครับ ข้างนอกฝนปล่อยๆนิดนึงทำให้อากาศกลับขึ้นมาหนาวอีกแล้ว แต่เมื่อวานนี่คือแดดออกคนก็คือแต่งตัวเหมือนหน้าร้อนเลยนะครับ ที่นี่มันก็จะแบบอากาศ แปรปรวนนิดนึงอะถ้าแดดออกมันก็จะไม่หนาวนะครับ แต่ถ้าไม่มีแดดมันก็จะอากาศเย็น อากาศเย็นถึงหนาวเลย วันนี้ก็เห็นคนกลับมาแต่งเสื้อผ้าหนาวๆกันอีกแล้ว จากที่เมื่อวานใส่ขาสั้นเสื้อยืดเดินกันเลยครับ คนเมืองนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวผมก็จะรีบกินข้าวก่อนคือ จะกินข้าวทำธุระห้องน้ำอะไรให้เสร็จก่อน แล้วก็จะค่อยไปสถานีรถบัสครับ เพราะว่า เดี๋ยววันนี้มีเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงก็ พกของกินไปกินบนรถด้วยนะ ก็จะได้แบบเตรียมตัวเดินทางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันกันอีกที่ เดี๋ยวไปก็เดี๋ยวอาจจะได้ไปถ่ายรถบัสให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอีกเมืองนึงสำหรับเมืองริก้านะครับ ผมก็รู้สึกว่า อ่ามีเวลาเต็มๆวันสักวันหนึ่งอะเที่ยวแค่โซนเมืองเก่าวันเดียว ผมว่าพอละ ผมรู้สึกว่ารอบนี้ผมให้เวลานานไปด้วยความที่ไม่เคยมาเนาะแต่ก็ถือว่ามาชิลๆเพราะว่าทริปนี้ก็คือ พักห้องส่วนตัวแล้วก็เปิดคอมนั่งทำงานเลยครับ ก็แบบถือโอกาสนั่งเคลียร์งานไปด้วยอะไรเงี้ยโอเค เดี๋ยวผมจะไปเดินทางกันครับไป